สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับคันนี้ต้องบอกเลยวิ่งมาน้อยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็ม จะจัดเต็มแค่ไหนแต่งอะไรบ้าง เลขไมล์แท้ไหม มาเลยครับ มาชมกันเลย เลขไมล์ครับ คันนี้ครับมาดูเลขไมล์กันก่อน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ สามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้ หัวโช้คสวย อ่าไม่มีรอยขันรอย service นะครับ นี่น็อตแผงคอแต่งนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับการสะบัดจาก วาย เอส เอส นะครับ พร้อมกับขายึดตรงรุ่นด้วยนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์ครับรวมถึงมือเบรกนะเป็นของแต่งงาน ซี เอ็น ซี สามารถปรับระดับได้ นี่ครับฝาเพลงปูน้ำมันเบรกแต่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดครอบถังครับเป็นของแต่งจาก Massimo นะครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับสติ๊กเกอร์ฝาถังก็ของแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนแท้เลยสติ๊กเกอร์ warning มีมาให้ครบ ตัวถังครับไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะสติ๊กเกอร์กันถังจาก เค ทู ซี ก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ตัวครอบเฟรมนะครับนะครับ แล้วก็ตัวนี่ครับกาบด้านข้างก็เป็นสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนสวยงามครับเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับ เดินด้ายสีเทาแบบนี้นะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับไฟดิ้งท้ายสวยครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวด้านหน้าครับช่วยไม้ด้านหน้าครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะฮะ แทบไม่มีรอยเลย บังโคลนหน้าครับนะครับหุ้มสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนมาครับ ก็สวยงามครับ ยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์จากเมสเซเลอร์นะฮะกรอบล้อด้านหน้าครับ นี่ครับยังคงเป็นสีเดิมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับนี่นะครับกระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับ แล้วก็คอท่อด้านหน้าครับ มาดูครับ คอท่อด้านหน้าสวยๆเนียนๆครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างหน้าเครื่องครับ แห้งๆใสๆครับนี่ไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มแต่งครับนี่เป็นงาน ซี เอ็น ซี สีแดงครับกันแข้งแต่งเช่นเดียวกันนะครับมาจากสำนักเดียวกันเลยนะครับนะฮะฝาแข้งฝั่งขวาแต่งเช่นเดียวกันครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเย็บหลังไม่คดไม่งอฮะคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก เอ็ม อาร์ นะครับก็คือ Martin Racing นะฮะมาฟังเสียงท่อกันครับ เอ็ม ที อาร์ ขออภัย สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับคันนี้ไม่มีสะดุดเลย มาครับ ฝาครอบสวิงอาร์มด้านหลังแต่งครับเป็นลายคาร์บอนรวมถึงนี่ฮะบังโคลนหลังด้วยนะครับหุ้มสติกเกอร์ลายคาร์บอนมานะครับ มานะฮะจานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับหางปลาหลังแต่งเช่นเดียวกันคันนี้จากสำนักไหนไม่แน่ใจนะฮะ อ่ามาครับขอบรถด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้นะฮะ ไฟท้ายเดิมบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอน ฝั่งซ้ายนี่ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมานะฮะ แล้วก็นี่ บังโคลนนะบังโซ่แต่งนะครับจากมาซิโมนะครับแล้วก็นี่ครับครอบสวิงอาร์มด้านหลังแต่งมาซิโมอ่ะขออภัยครับเมื่อกี้ไม่ได้บอกแบรนด์นะฮะนี่ด้วยนะครับครอบเฟรมด้านข้างทั้งหมดเลยครับจากมาซิโมนะครับแล้วก็พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับกันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะครับแล้วก็กันแคลงด้านข้างครับสวยงามครับกันล้มสวยไม่มีรอยนะครับฝาวาล์วเดิมไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้าย แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับผมมาฮะด้านหน้ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินไม่มีรอยรอยสไลด์นะฮะส่วนจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ครับ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ถ้าคุณกำลังหา ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ครับเลขไมล์แท้การันตีนะครับเลขไมล์แท้ทุกคันแน่นอนแล้วก็บริการหลังการขายไม่ต้องห่วงครับ เราดูแลท่านเต็มที่ภายในหนึ่งเดือนแน่นอนนะครับถ้าคุณกำลังหารถ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สภาพสวยๆเทพๆเรามีให้เลือกกว่าตอนนี้ ประมาณหกคันนะฮะเข้ามาเลือกได้เลยครับปีเก่าปีใหม่มีให้เลือกจุใจแน่นอนแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ